ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทำดอกกุหลาบให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราตัดผ้าเฉลียงแล้วแล้วเราเดินรูดสองเส้นนะคะ แล้วเราก็จะเกี่ยวเลยค่ะ เกี่ยวช่วงเดินรูดข้างล่างนะคะ คือเราเรารูดเลยค่ะ เรารูด ค่ะ ค่ะ เราจะจับรูดเลยนะคะ เราจะจับรูดเลย ค่ะ เราจะอีกอีกทางหนึ่งนะคะ เราก็จับรูดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราจับรูด ค่ะ เราได้แล้วเราจับรูดเลยค่ะ รูดให้เป็นเส้นรูดเลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราเดินรูดได้แล้ว เดินรูดได้แล้ว เราเนี่ยค่ะ เราจะจับเลยค่ะ จับม้วนเลยนะคะ จับม้วนค่ะ ม้วนเนี่ยค่ะ ม้วนให้เป็นดอกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ม้วนเป็นดอกตรงกลาง นี่ค่ะ นี่ค่ะที่เราได้ เราจะจับม้วนตรงกลางนี่เลยนะคะ แล้วเราก็หาด้ายมาเลยค่ะ มาเย็บค่ะ มาเย็บตรงกลางนี่ ค่ะ เราจับได้เลย ค่ะ นี่เราดอกดอกที่เราได้แล้วนะคะ นี่คือเป็นดอกกุหลาบที่เราได้ ที่เราม้วนค่ะเราได้แล้ว พอเราทำได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดตรงจุดนี้เลยค่ะ ตัดตรงข้างหลัง ค่ะ ตัดข้างหลังนี่เราก็จะได้แล้วนะคะ เราจะผูกเงื่อนตรงข้างล่างนี่ค่ะ นี่คือดอกกุหลาบที่เราได้ค่ะ แล้วเราเราก็จะมาดูอีกดอกนึงนะคะ การทำนี่เราได้แล้วค่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งนะคะ ที่เราเราก็เดินรูดเหมือนกันค่ะ เราก็จับม้วนเลยค่ะ จับม้วนเหมือนกัน ม้วนการม้วนเนี่ยค่ะ ม้วนเป็นดอกเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ผูกตรงเงื่อนตรงนี้ค่ะ ข้างล่าง ค่ะ เราผูกเลยเราก็จะได้เป็นดอกแบบนี้นะคะ ได้เป็นดอก ที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะ ค่ะ พอได้นี่นี่คือดอกสำเร็จที่เราทำอีกอีกอย่างนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่คืออันนี้คือกลีบดอกนะคะ กลีบดอก แล้วเราจะมาทำกลีบดอกให้ดูนะคะ ค่ะ นี่คือกลีบดอกที่เราได้ เราจะตัดนะคะ เป็นวงกลมค่ะ พอเป็นวงกลมแล้วเราพับครึ่ง เราพับครึ่งนะคะ แล้วเราก็พับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เอาด้ายมาเลยค่ะ ด้ายมาโดนข้างๆเนี่ยค่ะ โดน โดนแนวห่างๆ เนี่ยค่ะ โดน แล้วเราก็รูดเลยค่ะ จับรูดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้เป็นกลีบดอก เนี่ยค่ะ จะ ค่ะ นี่ค่ะ เราทำแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนี่คือกลีบดอก เราก็ได้เลยค่ะ นี่กลีบดอกเหมือนกัน ตรงนี้คือกลีบดอกนะคะ แล้วนี่คือดอกเล็กที่เราทำเนี่ยค่ะ คือการทำดอกแล้วนี่คือคือคือดอกกุหลาบที่เราทำค่ะ แล้วแต่เราจะทำดอกเล็กดอกใหญ่ดอกแบบไหนค่ะ ค่ะ ติดตามทำการทำต่อไปได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ วิธีการทำเราทำตามได้เลยค่ะ